ครับในขณะนี้ การใส่ ตัวค้ำบูชนะครับได้ออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของแก้ม ที่ผุนะครับ ตอนนี้ ได้ปะ นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเหลือแต่ทาสีนะครับ แล้วก็อีกขั้นตอนนึงก็คือ ตัด นะครับแกน หรือตัดเพลานะครับ เพราะว่า เอาพอใส่แล้วมันยาวนะครับ ต้องตัดออกประมาณสัก2 นิ้วนะครับ อันนี้คือ แก้มที่ ปะนะครับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ส่วนท่อนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือ ขั้นตอนหนึ่งก็คือ ตัดเพลานะครับ ออกสัก2 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คงจะดำเนินการวันหลังนะครับตอนนี้ก็ถือว่า เสร็จในส่วนของท่อนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมนะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่าน ครับสำหรับวันนี้ มาที่ทุ่งนานะครับ ซึ่งวันนี้ ได้มาทำการปะผุนะครับ ท่อพญานาคหรือว่าในส่วนของ ท่อสูบน้ำหรือเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือบั้งลันนะครับ คือมันผุนะครับ วันนี้ได้นำ ตู้เชื่อมมิกนะครับได้มาเชื่อม ตอนนี้มาต่อ ในส่วนของเปลี่ยนกระโหลกนะครับ หัวกระโหลก ตรงท้ายเนี่ยนะครับเนี่ยมันผุหมดนะครับนี่ของเก่านะครับ นะครับ ผุไหนครับ แล้วก็ตะแกรงนะครับนี่ก็ผุ ตอนนี้ซื้อมาใหม่นะครับ หัวกะโหลกตะแกรงนี่ก็400หัวกะโหลกอีก400นะครับ ตัว ค้ำบูท ด้านใน อีก300นะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าเนื่องจากว่า ตอนนี้ได้ตัดแล้วก็ได้ต่อนะครับ ต่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่า มันปัญหาก็คือ หัวกะโหลกที่ซื้อมาใหม่มันจะสั้น กว่า ของเก่านิดนึง นะครับ ก็เลยจะต้อง ตัดเพลานะครับต่อใหม่อีก นะครับ อันนี้ตรงนี้ก็เหลือเชื่อมตรงไอ้ที่ ค้ำ บูทนะครับ หรือว่าค้ำใบพัดตรงนี้นะครับ แล้วก็มาดูด้านคอด้านบนอีกนะครับเนี่ย ด้านบนก็ผุนะครับเนี่ยอันนี้ก็จะตัด ผุนะครับ ตัดปะนะครับเนี่ย อันนี้ก็จะเคาะแล้วก็ปะนะครับ อันด้านบนแต่แก้มมันสองแก้มเลยนะครับเนี่ย นี่อีกนะครับ อันนี้ใช้มานานนะครับ ก็ซ่อมแล้วซ่อมอีก แต่ว่าชุดนี้แหละได้เปลี่ยนหัวกะโหลกใหม่ แต่ว่าใบพัดยังใช้ใบพัดตัวเก่าอยู่นะครับ ครับ ก็เลย พาท่านผู้ชม มาชมนะครับ ในส่วนของ การตัดต่อนะครับ ซึ่งการตัดต่อนั้นก็เลยไม่ได้รีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่า ได้ตัดต่อแล้วก็เชื่อมนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับ หัวกะโหลกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คืออุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็คือ เครื่องเชื่อมนะครับ เจียนะครับ อุปกรณ์ คือถ้าเราไม่เปลี่ยนนะครับ น้ำมันดันอยู่ข้างล่าง มันก็จะ ขึ้นน้อยนะครับทำให้ เวลาสูบน้ำ กินน้ำมันนะครับ เครื่องต้องเร่งเยอะนะครับ น้ำก็ยังไปออกแก้มอีกนะครับ ครับ วันนี้ก็ เอานะครับ คลิปนี้ก็ เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะ ปะผุเสร็จแล้วจะ ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ด้วยความเรียบร้อยนะครับ ครับในขนาดนี้ การ ใส่ ตัวค้ำบูทนะครับได้ออกเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของแก้ม ที่ผุนะครับ ตอนนี้ ได้ปะ นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยเหลือแต่ทาสีนะครับ แล้วก็อีกขั้นตอนนึงก็คือ ตัด นะครับแกน หรือตัดเพลานะครับ เพราะว่า เอาพอใส่แล้วมันยาวนะครับ ต้องตัดออกประมาณสัก2 นิ้วนะครับ อันนี้คือ แก้มที่ ปะนะครับเป็นที่เรียบร้อย ตอนนี้ส่วนท่อนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ เหลือ ขั้นตอนหนึ่งก็คือ ตัดเพลานะครับ ออกสัก2 นิ้วนะครับ อันนี้ก็คงจะดำเนินการวันหลังนะครับตอนนี้ก็ถือว่า เสร็จในส่วนของท่อนะครับ ครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามชมนะครับ